ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะจะมาพบกับช่องน้องไนท์ดงหมูอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คุณแม่กับคุณยายนะคะ ก็กำลังก็จะทำขนมข้าวโพดห่อกาบนะคะทุกคน
ได้ขนาดเราขนาดไม่
เป็นข้าวโพดที่เราปลูกเองนะคะทุกคนในสวนเลย
ดีมาก
อย่างนี้นะ นี่สดๆเลยกี่ ตอนนี้คุณยายก็กำลังหั่นข้าวโพดนะคะทุกคน นี่คุณยายหั่นข้าวโพดอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้คุณคุณยายก็กำลังผ่ามะพร้าวนะคะ น่าจะเอาน้ำมานะคะ เพื่อเพื่อเอามามาใส่มาใส่ขนมข้าวโพดค่ะ
ไม่ใช่เอาตก
พอดีว่าคุณยาย คุณยายเอาเอาเอาเนื้อมันไม่ได้เอาน้ำหนูพูดผิดค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะ เราแล้วก็เราก็จะเอาของหวานข้าวโพดนะคะมามาใส่ มาใส่ใบตองกันนะคะ นี่ใส่ใหญ่ๆเลย
คุณบีเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่มาก
เอาน้ำด้วยนะครับทุกคน นี่นะคะ นี่สดๆเลย มันจากข้าวโพดสดๆเลยนะคะ แล้วเราก็ มาแล้วก็จะมาทำกันเลยนะครับ ใบตองใหญ่มากเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นไอติมก่อนก่อนนะคะ
นี่
แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะหนึ่งชั่วโมงค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วเราก็จะเอามานึ่งหนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชิมดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ อืมหอมอร่อย เยี่ยม
อันนั้นบอกกลุ่ม
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และอย่าลืม กดติดตามช่องน้องไนท์ดงหมูด้วยนะคะทุกคน และเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย